สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าเกม Minecraft นะฮะแต่วันนี้เราผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัปเดต patch นานอย่างนะคือผมก็ไม่ได้ติดตาม Minecraft นานแล้วนะฮะก็ตอนนี้ Minecraft ก็มาถึงอ่าเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง ครับผม โอเค เราก็มาที่ Edit Profile นะครับ เราก่อนอื่นเปิดตัวเกม Minecraft ขึ้นมาทันแล้วก็มา Edit Profile เอาเป็น หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับผม กด Save Profile แล้วกด Play นะฮะแต่วันนี้เราจะมาสอนที่อัปเดตเป็น หนึ่งจุดสิบจุดสอง แล้วก็ลง Optifine นะฮะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดตัวเกม อันนี้ผมใช้เป็น ไอ ดี แท้นะฮะ สำหรับใครใช้เป็น ไอ ดี เถื่อนก็เดี๋ยวผมจะถึงคลิปเก่านะฮะ เราก็กดเข้าไปดูได้นะฮะ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิป description ฮะ จะมีลิงก์สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผม ถ้าใครใช้ ไอ ดี แท้ก็ก็เข้าไปโหลดจากเว็บ ไอ ดี Minecraft ได้เลยนะฮะ อันนี้คงจะรู้กันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามันเปิดขึ้นมาแป๊บนึงฮะ คือการที่เราจะลง Optifine นี้ได้เราต้องอ่า เราต้องลงตัวเกม แล้วก็รันตัวเกมก่อนครับผม อ่า มาแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะปิดตัวเกมไปก่อนนะฮะ โอเค เออ Facebook โอเค ไม่เป็นไร <laughs> โอเค พี่โหลดสักครู่ครับ ผมอาจจะพิมพ์มือเดียวนะฮะ ช้านิดนึง เอาสักครู่ครับผม โอ พี Optifine ยังไงวะ Optifine เอานี่ Optifine หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง ครับผม นะ มาแล้ว Optifine เอช ดี Mode for Minecraft โอเค มาแล้วครับผม แล้ว Optifine นี่จะสามารถลงอ่า mod shader ได้นะก็คือ mod แสงและเงาแบบนี้นะครับผม เลื่อนลงมาฮะ นี่ครับ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง คลิก ดาวน์โหลด Optifine ครับผม รอสักครู่ครับ อ่า เก็บ กดเก็บไว้นะครับผม Optifine นี้ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ มันจะทำให้ตัวเกมลื่น ลื่นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็สามารถซูมได้ด้วย นี่ละก็คือข้อที่ได้เปรียบ โอเคครับผม รอ นะฮะ ตอนนี้ถ้าใครตอนลงตัวเกมผมไม่แนะนำให้แบบแบบ ยังไงล่ะ ผมไม่แนะนำให้กดแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่ของตัวเกมนะครับผม อ่า ถ้าใครเปลี่ยนก็ก็เปลี่ยนตัวนี้ตามด้วยนะครับผม กด install ครับผม อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแค่นี้ เสร็จ เออ เปิดตัวเกมไหมครับขึ้นมา นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นอัปเดต Play Minecraft หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดสอง แล้วขีด Optifine นะ สำหรับใครที่ไม่เป็นนะ ก็ มาเปลี่ยนในตรงนี้ได้ กด Save File แล้วกดเริ่มใหม่ครับผม เนี่ย มามามา ทีนี้เราจะได้เล่น Minecraft แบบลื่นๆแล้ว ส่วนมอดแสงและเงานี้ ผม ถ้าใครอยากให้ผมทำก็ค่อยบอกผมเนาะ แต่ตอนนี้ผม ยังจะไม่สอนนะครับผม เออก็ยังไม่มีคนอยากรู้ <laughs> นะ ส่วนวิธีโหลดตัวเกมนี้รู้สึกว่าจะมีคนสนใจเยอะมาก แล้วก็การลงตัว Optifine นะครับ อืม รอ โอ้โห สี่นาทีแล้ว ผมจะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดนะครับผม โอเคครับ กดที่ Option ครับผม อ่า แล้วเราก็จะมา เราก็จะมาที่ Control นะฮะ โอเค เลื่อนลงมาครับผม อ่า จะสังเกตว่าจะมีคำว่าเมนูซูมขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัว C ครับผม ใครจะคัสตอมก็ได้ครับ แต่ผมชอบกดตัว Z ผมก็จะใส่เป็นตัว Z ครับผม อ่า แล้วกด กดดันฮะ โอเค กดดัน อ่า เดี๋ยวผมจะลองเล่นใน ใน Single Player นะ โหมด Creative มา รอ รอมัน generate world ครับผม อ่า มาละ มันมาละ อ๋อ มี มีหมู่บ้าน villager ด้วยนะฮะ จังหวะนี้ อ่า สังเกตนะ มันจะลื่นเปิดลื่นแบบหัวแตกเลยนะครับผม อ่า ลื่น อ่า ลองกดตัว ลองกดตัว Z ดูฮะ อ่า ถ้า ถ้าใครเปลี่ยนเป็นตัว Z ก็กดตัว Z ฮะ ถ้าใครเปลี่ยนเป็นตัว C ก็กดตัว C ครับผม อ่า มันก็จะสามารถซูมได้โดยสามารถกดค้างครับผม โอเค แป๊บนึงเนาะ แป๊บนึง อ่า อันนี้ก็คือ Villager ตัวใหม่ครับผม ผมก็ยังไม่รู้กันเหมือนกันว่าตอนนี้มัน ทำหน้าที่อะไรนะฮะ มันแลกของไม่ได้นะ ตัว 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 ตัวเมื่อกี้ อ่า เห็นไหม จะลื่นปื๊ด ลื่นแบบหัวแตกเลย อ่า เห็นไหม นี่ นะครับ อ่า ก็สามารถเข้าไป download กันได้ครับผม อืม เป็นไง อุ้ย <laughs> ไม่ตกเอาไหม ไม่ตก โอเค ก็ก็ก็ไป download ได้ครับผม ก็มันก็ข้อดีของมันก็คือเอาไว้ซูมดูระยะไกลฮะ เผื่อแบบ ไม่แน่ใจไงว่าข้างหน้าจะมี creeper หรือเปล่า <laughs> เนอะโอเค เดี๋ยวเราผมขอ เอาดิสเอา render distance ขึ้นสักสิบหก อืม ก็ยังลื่นนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยนะครับผมว่า มันดีแค่ไหนนะ ตอนนี้ผม ใช้เป็น Core ไอ ห้า Core ไอ ห้า ซับ Core ไอ ห้า ตัวเก่าฮะ แต่ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าแรงอยู่ตอนนี้ แล้วก็เป็น เอ่อเป็น ซี พี ยู สี่ core แล้วก็ NVIDIA N N NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ ตอนนี้ก็เก่าแล้ว แต่ก็ยัง ก็ถือว่ายัง ยังเทพสำหรับผมนะเออเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่ส่วนมากก็เล่นแค่ Minecraft แล้วก็ งานตัดต่อวิดีโอเนาะ โอเค กด เอฟ สาม ปิดไว้ ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย